ความหลากหลายทางชีวภาพในสายน้ำอันงดงามของประเทศไทย ทราบกันไหมครับว่ามีพันธุ์ปลาน้ำจืดไม่น้อยกว่า แปดร้อย ชนิด บางชนิดสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ สูญพันธุ์ก็เพราะว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงกับระบบนิเวศนั่นเองครับ แน่นอนว่าเราปฏิเสธความเจริญไม่ได้ เราจะโทษสภาพดินฟ้าอากาศอย่างเดียวก็ไม่ได้ คุณและผมต้องโทษตัวเองด้วย เพราะฝีมือมนุษย์ทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ คุณดูสิครับว่าการหลั่งไหลและอพยพของคนบนโลกใบนี้ นับวันจะมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่มนุษย์จะพึงพอใจครับ ปลามันย้ายข้ามทวีปไม่ได้ ถ้ามนุษย์ไม่นำเข้าหรือเพาะพันธุ์ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม นั่นคือสาเหตุสำคัญที่ปลาต่างถิ่นหรือปลาเอเลี่ยนสปีชีส์เข้ามาทำลายระบบนิเวศและรุกรานสายพันธุ์ปลาไทยอย่างน่าเป็นห่วงครับ และนี่คือปรากฏการณ์จริงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปลาหมอสีคางดำหลุดรอดเข้าไปในนากุ้งของเกษตรกร สร้างความเสียหายและส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำในพื้นที่เป็นวงกว้างครับ กรมประมงจึงได้ออกประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามนำเข้าส่งออกนำผ่านหรือเพาะเลี้ยง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับสัตว์น้ำสามชนิดได้แก่ ปลาหมอสีคางดำ ปลาหมอมายัน ปลาหมอบัสเตอร์ ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกาศฉบับนี้ทำให้กรมประมงมีมาตรการจับสัตว์น้ำเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ด้วยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพหรือฝังกลบ ซึ่งสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแต่ไม่น่าไว้วางใจ และเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองพันธุ์สัตว์น้ำพื้นถิ่นหายาก และเป็นการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดกับสัตว์น้ำในระบบนิเวศของไทยครับ กรมประมงจึงได้อาศัยความตามมาตรา หกสิบห้า วรรคหนึ่ง แห่งพระราชกำหนดการประมง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่มเติมเรื่องกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงในราชอาณาจักร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เพื่อกำหนดให้ปลาต่างถิ่น สิบสาม ชนิดเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ประกอบไปด้วย หนึ่ง ปลาหมอสีคางดำหรือ black chin tilapia มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศมอริเตเนียถึงแคเมรูนนำเข้าเพื่อการปรับปรุงพันธุ์ สอง ปลาหมอมายันหรือ Mayan cichlid มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกากลางเม็กซิโกถึงนิคารากัวนำเข้าเพื่อการเพาะเลี้ยงเป็นปลาสวยงามหลุดรอดออกจากการเลี้ยง สาม ปลาหมอบัตเตอร์หรือ zebra cichlid มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกานำเข้าเพื่อการเพาะเลี้ยงเป็นปลาสวยงามหลุดรอดออกจากการเพาะเลี้ยงและปล่อยลงแหล่งน้ำ สี่ ปลาทุกชนิดในสกุลซิคราได้แก่ peacock cichlid butterfly peacock bass มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ นำเข้าเพื่อการเพาะเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม และกีฬาตกปลา หลุดลอดออกจากการเพาะเลี้ยง และปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้า ปลาเท้าสายรุ้ง หรือเรนโบว์เทรามีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ อนุญาตให้นำมาเพาะเลี้ยงในโครงการวิจัยบนพื้นที่โครงการหลวง ภายใต้การติดตามและควบคุมของกรมประมง หก ปลาเท้าสีน้ำตาลหรือซีเทามีการกระจายพันธุ์ในธรรมชาติตั้งแต่ตอนเหนือของนอร์เวย์ และบริเวณโดยรอบทะเลขาวของรัสเซียในมหาสมุทรอาร์กติก ไปจนถึงเทือกเขาแอตลาสในทวีปอเมริกาเหนือ ยังไม่พบการอนุญาตให้นำเข้าในประเทศไทย ต้องควบคุมป้องกันการนำเข้าเพาะเลี้ยงเอาไว้ก่อน เนื่องจากเป็นสัตว์น้ำที่อยู่ในบัญชีร้อยชนิดพันธุ์ที่รุกรานทั่วโลก เจ็ด ปลากระพงปากกว้างหรือ Largemouth Bass มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ ต้องมีการควบคุมป้องกันการนำเข้าและการเพาะเลี้ยงไว้ก่อน เนื่องจากมีการแพร่ระบาดในหลายประเทศ เช่น ประเทศญี่ปุ่น แปด ปลาโกไลแอทไทเกอร์ฟิชมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกากลาง ต้องมีการควบคุมป้องกันการนำเข้าและการเพาะเลี้ยงภายในประเทศไทย เนื่องจากเป็นสัตว์น้ำที่เป็นผู้ล่าขนาดใหญ่ และมีข่าวทำอันตรายกับมนุษย์ด้วย เก้า ปลาเก๋าหยกหรือว่า jade perch มีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลีย อนุญาตให้เพาะเลี้ยงเฉพาะรายที่ขออนุญาตและได้รับอนุญาต อยู่ภายใต้การติดตามและควบคุมของกรมประมง ปลาเก๋าหยกเป็นปลาที่กินอาหารได้ทุกประเภท หากหลุดรอดสามารถตั้งประชากรในแหล่งน้ำธรรมชาติของไทยได้ จึงต้องมีการควบคุมดูแล สิบ ปลาที่มีการดัดแปลงหรือตัดแต่งพันธุกรรม จี เอ็ม โอ หรือ แอล เอ็ม โอ เช่น ปลาม้าลายเรืองแสง ปลาเสือเยอรมันเรืองแสง ปลาเสือสุมาตราเรืองแสง ปลากัดเรืองแสง เป็นปลาที่ไม่อนุญาตให้เพาะเลี้ยง เนื่องจากการนำเข้าของสัตว์น้ำเหล่านี้ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามพิธีสารคาตาเฮนา และไม่มีใบรับรองว่าเป็นสัตว์น้ำที่ดัดแปลงพันธุกรรมอย่างถูกลิขสิทธิ์อาจก่อให้เกิดการฟ้องร้อง สร้างความเสียหายต่อประเทศ ส่งผลต่อการปนเปื้อนทางพันธุกรรม เนื่องจากบางชนิดสามารถผสมพันธุ์กับปลาสายพันธุ์เดียวกันได้ นอกจากนั้นปลาเหล่านี้มีการดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อให้สีสันสวยงามทนทานและเจริญเติบโตได้ดี ทำให้เกิดการแข่งขันกับสัตว์น้ำพื้นเมือง และสัตว์น้ำอื่นๆมี สาม ชนิดคือปูขนจีนหรือ Chinese Mitten Crab มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศจีนนำเข้ามาเพื่อการบริโภค อนุญาตให้เพาะเลี้ยงเฉพาะการศึกษาวิจัยที่มีการขออนุญาตนำเข้าถูกต้องตามกฎหมาย และอยู่ภายใต้การติดตามควบคุมดูแลของกรมประมง จัดเป็นสัตว์น้ำที่อยู่ในบัญชีร้อยชนิดพันธุ์ที่รุกรานทั่วโลก หอยมุกน้ำจืดหรือ Triangle Shell Mussel มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศจีน อนุญาตให้เพาะเลี้ยงเฉพาะการศึกษาวิจัยที่มีการขออนุญาตนำเข้าถูกต้องตามกฎหมาย และอยู่ภายใต้การติดตามควบคุมดูแลของกรมประมง สามารถเจริญเติบโตได้ในแหล่งน้ำของประเทศไทย หากหลุดรอดจะส่งผลต่อหอยมุกพื้นเมือง รวมถึงระบบนิเวศแหล่งน้ำของประเทศไทย และหมึกสายวงน้ำเงินทุกชนิดในสกุลแฮปโลเคลียนาได้แก่ blue ring octopus เป็นสัตว์น้ำที่มีพิษซึ่งพิษผสมอยู่ในน้ำลายมีความร้ายแรงมากกว่างูเห่าถึง ยี่สิบ เท่า ผู้ที่ถูกกัดจะตายภายใน สองถึงสาม นาที สามารถฆ่าคนได้คราวเดียวถึง ยี่สิบหก คน นับเป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก อนุญาตเพื่อการศึกษาวิจัยและจัดแสดงเท่านั้น
ครับสำหรับสัตว์น้ำใน สิบสาม กลุ่มชนิดเหล่านี้นะครับเป็นสัตว์น้ำที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศและต่อสัตว์น้ำอื่นเมื่อเขาหลุดรอดเข้าไปในแหล่งน้ำโดยเฉพาะในแหล่งน้ำสาธารณะฉะนั้นผู้ใดที่ไปทำการประมงแล้วเจอสัตว์น้ำทั้ง สิบสาม กลุ่มชนิดนี้ก็สามารถนำมาบริโภคหรือนำไปจำหน่ายได้แต่ต้องทำให้ไม่มีชีวิตนะครับส่วนประเด็นที่สองกรณีที่จะนำไปเพาะเลี้ยงท่านก็ต้องขออนุญาตจากกรมประมงกรณีที่สามกรณีที่ท่านพบการหลุดรอดจากแหล่งน้ำสาธารณะลงไปสู่ในบ่อเพาะเลี้ยงของเกษตรกรในกลุ่ม สิบสาม ชนิดนี้ท่านก็สามารถนำมาบริโภคและก็นำไปจำหน่ายได้แต่ต้องทำให้เสียชีวิตแล้วเช่นกันครับเจตนาหลักของการควบคุมกำกับในเรื่องสัตว์น้ำต่างถิ่น สิบสาม กลุ่มชนิดนี้ก็เพื่อที่จะคุ้มครองระบบนิเวศและคุ้มครองสัตว์น้ำอื่นในที่สาธารณะเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบฉะนั้นผู้ใดนะครับที่มีความประสงค์จะดำเนินการเพาะเลี้ยงโดยเฉพาะสถานศึกษามหาลัยหน่วยงานราชการหรือภาคเอกชนต้องดำเนินการขออนุญาตจากกรมประมงและอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมประมงอย่างใกล้ชิด
ห้ามผู้ใดปล่อยสัตว์น้ำทั้ง สิบสาม ชนิดลงในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยเด็ดขาดเนื่องจากมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่งพระราชกำหนดการประมง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีที่มีผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง นำสัตว์น้ำไปปล่อยในที่จับสัตว์น้ำ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สอง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับข้อกำหนดสัตว์น้ำทั้ง สิบสาม ชนิดนะครับ จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการแพร่พันธุ์ของสัตว์น้ำต่างถิ่น อันจะส่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยได้นะครับ ดังนั้นขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ หลีกเลี่ยงการเพาะเลี้ยงการจัดจำหน่าย และห้ามปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติโดยเด็ดขาดครับ หากท่านใดครอบครองสัตว์น้ำต่างถิ่นทั้ง สิบสาม ชนิด แล้วก็ขอให้ท่านนำไปส่งมอบให้กับกรมประมง หรือว่าสำนักงานประมงจังหวัดใกล้บ้านท่าน เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำไปดูแลป้องกันการหลุดรอดลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะนะครับ อันจะส่งผลเสียผลกระทบต่อระบบนิเวศแหล่งน้ำของไทยในระยะยาว ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประมงขอขอบพระคุณครับ